สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้ก็ สั่งผักสมกับที่เรารอคอยเลยค่ะก็ซื้อผักเอาไว้นะคะสั่งพี่เขาไว้ตั้งนานแล้ววันนี้พี่เขาก็ส่งมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะมาเปิดดูกันค่ะว่ามีอะไรมั่งค่ะ ที่เราสั่งไปเน้นๆก็คือพริกเลยค่ะพริก เราจะเปิดแล้วนะคะ พี่พี่เขาก็บอกว่าให้รีบเปิดเดี๋ยวผักมันเหี่ยวค่ะ อ่า พอดีไม่มีตากล้องค่ะไม่มีตากล้องก็เลย รอตากล้องก่อน อืมอ่ะฮัปปี้มาทำไมล่ะลูกฮัปปี้มาหอมอะไร อืมอาบุนไนยกอาบุนไนอันตรายอันตราย คัตเตอร์ก็คมคมจากกลัวฮัปปี้เดี๋ยวชนลูก ก็จะเปิดนะคะเนี่ยโอ้ พริกแห้ง <laughs> ได้มะเขืออันนี้มาด้วย สวยมากๆเลยค่ะมะเขือเหลือง โอ้ได้มะเขือ อันนี้พี่เขาแถมให้หรือ <laughs> จมูกหมาเข้ามา พี่เขาแถมมาให้มั้งเนี่ยเยอะเลย ฮัปปี้อย่าลูกเนี่ยค่ะพริกแห้งถุงละกิโลได้เยอะมากเลยค่ะ พริกอันนี้อร่อยมากนะคะอร่อย นี่ค่ะสองกิโลสองกิโลหนึ่งกิโลก็ได้เยอะมากเลยค่ะอันนี้หนึ่งกิโลเท่าไหร่อ่ะ สองพัน สองพันเท่าไหร่เดี๋ยวมันยังไม่มีบินเนาะค่ะเนาะยังไม่เจอบินมันจะมีกล่องชั้นล่างอีกชั้นหนึ่งคือแบบปีนี้คือแบบดีใจมากเลยค่ะที่ได้ ผักสวนที่นี่นะคะขายดิบขายดีค่ะ ฮัปปี้อยากเข้ามาสิลูก อันตรายลูกก็มาลุ้นเนาะมันมีอะไรใช่ไหมลูกฮัปปี้ก็มาลุ้นมันมีอะไร แม่จะดูชั้นล่างว่ามีอะไรลูก พริกสดแน่ๆเลย โอ้ยมะเขือต้องมาจิ้มน้ำพริกจ้ะ เอามาจิ้มน้ำพริก หิว หิวข้าวเลย แฮปปี้ออกก่อนสิลูก ป๊าป๊า ดาเมโย อุ้ย ปาด ปาดผิดปาดถูก นี่โอ้ยแฮปปี้อย่าลูก น้ำเต้า น่ารักมากเลยน้ำเต้า แฮปปี้อย่าหอมเลย หอม อันนี้ผักลูกผัก อันนี้แฮปปี้กินไม่ได้นะลูกเดี๋ยวแม่ดูก่อนเดี๋ยวแม่เปิดดูก่อน โอ้ยลูกชายก็จะสำรวจด้วยค่ะ อืม อันนี้มีผัก โอ้ยเนี่ยพี่ใจดีมากเลยค่ะ พี่เขาแถมพาใบใบใบกะเพรามาให้ด้วยค่ะ ใบกะเพรา อืม หอมสุดๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่จ๋า อันนี้ก็เป็นไร่ตะวันฉายนะคะ ไร่ตะวันฉายปลูกผักในญี่ปุ่นค่ะ ของพี่พรค่ะ พี่ที่แบบรักมากเลยค่ะ เมื่อก่อนยังไม่ได้ทำยูก็คือแบบไปหาพี่เขาแบบ ดูแบบอ่า ดูช่องวิธีการปลูกผักอะไรนู่นนี่ของพี่เขาเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะพริกสดห้ากิโลค่ะ ห้ากิโล ก็เก็บเอาไว้ทำน้ำจิ้มทำกับข้าวนี่ก็คืออร่อยทุกอย่างนะคะ ก็ได้น้ำเต้ามาหลายลูกเลยค่ะ เนี่ยน้ำเต้าลูกกำลังกินเลยเนาะจันเนาะ เอามาต้มจิ้มน้ำพริกเนาะจันเนาะเห็นแล้วหิวข้าว มีใบกะเพราแถมมาด้วยค่ะ ก็นี่แหละค่ะของที่สั่ง ไปเซมบุชาชิงอาโนคาเมล่านี่อยากได้ยัง มีพริกพริกแห้งมะเขือมะเขือพี่เขาแถมให้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พริกสดพริกสดห้ากิโลพริกแห้งสองกิโล แล้วก็ พี่เขาแถมน้ำเต้าแถมมะเขือแถมกะเพรามาด้วยก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พี่จ๋ารักพี่เสมือนเดิม <laughs> รักมากๆเลยค่ะ รักกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำไปค่ะ ปีหน้าก็ขออ่า ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ไม่ใช่ฝากเนื้อฝากตัวอะไรอ่ะ ยังยังอ่าไอ้นี่นะคะ พี่จ๋าขอ ขอกินพริกผักพี่อีกค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ปีนี้ก็ได้สมดังใจค่ะ ขอบคุณเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ